สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาชม ฐานปราสาทกันนะคะ วันนี้ภาพก็จะดู สบายตากว่า
หนูมาขอดูหน่อยนะคะ
วันก่อนที่เราเคยเอา
หนูจะดูฐานปราสาท
ให้ดูนะคะ เพราะว่า ทางกรมศิลปากรนะคะได้มาทำการ ตัด ต้นไม้ออกนะคะ เราก็จะเห็น ตัว ฐานโดยรอบของตัวปราสาทนะคะ ซึ่ง ในความเห็นส่วนตัวนะคะ คิดว่า ที่จริงแล้วอาจจะมี ฐานหรือตัวปราสาทที่โดน เศษดินทับถมอยู่ก็ได้นะคะ ก็เป็นเรื่องน่าค้นหา อีกเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตตายายได้ เข้าเยี่ยมชมบริเวณนี้ด้วยนะคะ